ก็แจ้งว่าว่าหลบหนีไประหว่างที่ถูกควบคุมขัง ของพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญานะอ่า ซึ่งนี้ เรายังไม่ได้จับนะไม่นี่นะอ่าอ่าอ่าซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเนี่ยเดี๋ยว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 เขาจะทำบันทึกจับกุมส่งไปที่
ใช่ครับใช่ใช่
ศาลแพ่งตุ้งครับนะอ่าเนี่ยพนักงานสอบสวนของของที่ร้อนซึ่งเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้มีสิทธิ์ที่จะพบพบหรือว่าปรึกษาทนายความหรือว่าพบพบญาติก็ได้ถูกปรึกษาญาติได้ได้นะโอเคนะโอเคครับครับครับ
เนี่ยเดี๋ยวไอ้ที่ว่าเย็บ
ดูดูนี้ เรียกไงนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นทาง
เอาไป
อีกอยู่นี่กันนะเออเอาไปเดี๋ยวก่อนไปเยี่ยม
มีป้าเจ็ดตัวเลยไหม เออไม่ปื้อปื้อไป ไปดู
เดินเดินได้นะ
ได้ครับพี่
เออลง ไปดูเดินไปดูเลย มันน่าวิ่งกันนะเลยนะ
เดี๋ยวลงมาไหมดิเด็ก เดี๋ยวลงมา
ไม่เนื้อวันนี้เลือดมาอ๋อไม่บอสพอย
เดี๋ยวสั่งข้าวให้เดี๋ยวกินได้กินยา